มาค่ะ คลิปนี้เราอยากจะมาเอาใจสายรถตู้ลักชูกันกับ Hyundai H-1 DELUXE ปี 2019 นะคะ รถบ้านมือเดียว สภาพนางฟ้า เบาะ 3 แถวเต็มระบบ ขับออโต้ สีดำหรู ราคาเนี่ยย่อมเยามาก ลองดูก่อน แล้วจะดูว่ามันคุ้มหรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านก็กลับมากับแก้มและคุณรุ่งรถสวยมีนบุรีที่จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูรถสภาพดี ราคาย่อมเยาและใช้งานกันได้ไปยาวๆกันอีกครั้งแล้วนะคะ คลิปนี้แก้มอยากจะเอาใจสายที่กำลังมองหารถตู้หรู Luxury ไว้ใช้สักคันนะคะไม่ว่าจะพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ ในเมืองนอกเมืองสะดวกสบายมากๆ หรือจะเป็นรถตู้ VIP ไว้รับส่งประชาชนหรือผู้คนได้นะคะ นักเรียนนักท่องเที่ยวได้หมดเลยค่ะ กับคันนี้ค่ะ Hyundai H-1 รุ่น DELUXE ปี 2019 นั่นเองนะคะท่านผู้ชม และรถคันนี้เป็นตัวท็อปของตัวรุ่น DELUXE เลยนะคะ แถมเป็นสีพิมพ์นิยมด้วยนะคะ ซึ่ง Hyundai เนี่ยเขานิยมสีดำกันอย่างแน่แท้ค่ะ Hyundai คันนี้นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวสภาพดีมากๆนะคะ มีประกันชั้นหนึ่งติดมาให้ด้วยนะคะ ไมล์น้อยมากนะคะ เพียงแสนต้นๆเท่านั้นเดี๋ยวเราให้ดูกันนะคะ ว่าตัวเลขเต็มๆเท่าไหร่ ได้รถสภาพขนาดนี้นะคะ จ่ายแล้วจบแน่นอน ในราคาเพียงแค่ 968,000 บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม คุ้มไม่คุ้มยังไงเรามาชมสภาพกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวแก้มจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูตัวถังของรอบคันกันก่อนเลยนะคะ ว่าสภาพเนี่ยมีตำหนิติเตียนตรงไหนไหมนะคะ นี่เลยจ้ะตัวถังจะเป็นสีดำเลยนะคะอาจจะไม่เดิมตรงที่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาได้ใช้ประกันชั้นหนึ่งของตัวเองนะคะ ไปเคลมสีเนื่องจาก การเกิดกระเทาะของหินนะคะสะเก็ดหินเนี่ยระหว่างขับมันก็จะกระเทาะไปตามตัวถังนะคะ ก็มีเก็บแค่ตรงนี้เท่านั้นค่ะท่านผู้ชม ในส่วนของไฟนะคะ สวยงามค่ะ โคมสวยเลนใสติดหมดนะคะ รวมไปถึงไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ โคมไม่มีแตกเลยค่ะ สภาพดีมาก กระจังหน้าของน้อง Hyundai H-1 รุ่น DELUXE นะคะ ก็จะเป็นแบบลายทางแล้วเนาะเป็นโครเมียมลายทาง และจุดพิเศษนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ และความสะดวกสบายของคนขับนะคะ ตัวหน้าโลโก้นี้จะมีกล้องหน้าด้วยนะคะท่านผู้ชม กล้องของรถคันนี้จะเป็นกล้อง 360 องศาเลยนะคะ เดี๋ยวแก้วจะชี้ให้หมดเลยนะ ในส่วนของอีกฝั่งไฟก็สภาพดีเช่นกันนะคะ รวมไปถึงไฟตัดหมอกด้วย ส่วนถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของล้อค่ะ ล้อแม็กอลลอยนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็กอลลอยจาก ตัวฮุนไดเองเลยนะคะ ล้อเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวเส้นยางอะไรอย่างนี้เนาะมาที่ดีไซน์ของตัวกระจกมองข้างกันดีกว่าค่ะ เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถสลับกับวัสดุพลาสติกสีดำด้านนะคะ และมีแถบไฟเลี้ยวนะคะ ใช้งานได้เลยสวยใสเหมือนกันค่ะ และตรงนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ของกระจกมองข้างจะมีกล้องนะคะ เป็นกล้อง 360 องศานะคะ เวลาเราจะถอยรถหรือว่าเราจะเลื่อนรถไปข้างหน้านะคะ ระหว่างที่เราทำการจอดเนาะ body ฝั่งตรงข้างๆกันบ้างดีกว่าค่ะ สีดำสวยสดสวยงามอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีสีแตกเลยนะคะ รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำเลยค่ะ และก็ตัวฝั่งประตูหน้านะคะ จะมีตัวกันสาดสีดำนะคะ สลักเป็นตัวนูนๆว่า Hyundai นะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยติดมานะคะ พอเจ้าของเดิมรักน้องมากกับรถคันนี้สภาพสวยงามสุดๆค่ะ ตัวประตูนะคะ สวยงามไม่มีบุบยุบนะคะ และตัวประตูนะคะ ประตูท้ายเนี่ยก็สภาพดีเช่นกัน และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประตูหลังทั้งสองฝั่งจะเปิดปิดแบบไฟฟ้านะคะท่านผู้ชมเนื่องจากตัว Deluxe มันจะมี 2 รุ่นเนาะซึ่งรุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะคะท่านผู้ชมก็สามารถเปิดปิดแบบไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมาด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ มาดูท้ายรถ H1 กันดีกว่าค่ะ ใหญ่มากนะคะ นี่เป็นรถที่สูงกว่าแก้มคันแรกของการรีวิวหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะคะ รู้สึกว่าจะสูงกว่า SUV ซะอีกนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สีดำสดเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ แดงสดสวยค่ะ ไม่มีจางไม่ส้มค่ะ ไม่ส้มไม่เหลืองแน่นอนนะคะ ฟอนต์ H1 จากโรงงานนะคะ ไม่มีติดเพิ่มเติมค่ะ และนี้จะเป็นตัวรุ่นของรถนะคะ เป็น Badge Deluxe นะคะ ติดมาเลย และตรงกลางก็จะเป็นตัวโลโก้ Hyundai ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวพิมพ์นะคะ สลักของตัวโครเมียมว่า Hyundai นะคะท่านผู้ชม พร้อมกับที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้หมดเลยนะคะ และก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ใช้งานได้ทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวถัดมานะคะ แก้มก็จะเปิดท้ายรถให้ดูค่ะ ก่อนเปิดนะคะนี่ค่ะ นี่จะเป็นกล้องหลังนะคะท่านผู้ชมรถคันนี้เป็นกล้อง 360 องศานะคะท้ายก็จะประมาณนี้เลยค่ะ คือกว้างมากนะคะ ใหญ่โตมโหฬารสุดๆเลยจ้ะสภาพภายในบอกเลยว่าดีมากๆ ซึ่งเดี๋ยวแก้มจะให้ชมใน part ถัดไปเนาะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวถังโดยรวมนะ เดี๋ยวให้คุณแม่ถ่ายโดยรวมเลยนะคะ นี่เลยจ้ะสภาพดีเช่นกันนะคะ บอกเลยว่าตัว part ขึ้นรูปนะคะ ไม่มีบุบไม่มียุบและตรงขอบสีไม่แตกแน่นอนจ้ะสภาพสวยงามมากๆเรา confirm เนาะแผงประตูของฝั่งคนขับนะคะท่านผู้ชมสภาพดีสวยงามมากๆนะคะ บอกเลยรถบ้านมือเดียวไว้ใจเรื่องสภาพและคุณภาพของรถเลยค่ะ นี่นะจ๊ะอันนี้เป็นไฟประตูข้างนะคะ ติดหมดเลยนะ แล้วพวกช่องใส่เอกสารใด ๆนะคะ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดไม่มีโทรมค่ะลำโพงใช้งานได้ตามปกตินะคะอันนี้เป็นปุ่มเปิดฝาเปิดถังน้ำมันนะคะท่านผู้ชมมาข้างบนนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกแผง control ปรับต่างๆนะคะ เป็นดีไซน์ลายไม้นะคะ แบบเงาๆเนาะสวยงามมากๆนะคะ ก็ปุ่มทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะคะ อันนี้ปุ่มปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะคะท่านผู้ชม การจับประตูนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์แบบสีเงาๆด้านๆนะคะ เป็นสี silver สวยงามมากๆนะคะ วัสดุตรงนี้นะคะ จะเป็นวัสดุหนังนะคะ เป็นหนังลายจุดเนาะสวยงามมากๆเป็นสีครีมนะคะท่านผู้ชม และตรงแผงประตูข้างนี้นะคะ ก็จะมีตัวลำโพงเล็กๆน้อยๆให้อีกนะคะ ตัวนี้มีลำโพงมากมายหลายจุดมากเลยนะคะ บอกเลยตอบโจทย์สายรถตู้หรูแน่นอนจ้า เดี๋ยวถัดมาแก้มก็จะมา test ในเรื่องของระบบเบาะกันเลยนะคะ นี่แล้วก็ตอนขึ้นนะคะ เนื่องจากเป็นรถสูงเนาะไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าจะขึ้นไม่ได้เพราะว่ามีบันไดข้างนะคะ พร้อมกับด้ามจับตรงข้างหน้านี้นะคะท่านผู้ชม ตัวเบาะของ Hyundai นะคะ H-1 DELUXE เนี่ยจะเป็นระบบ manual นะคะ เนื่องจากเป็นรถปี 2019 ก็จะปรับด้วยมือนะคะท่านผู้ชม ซึ่งสปริงทุกอย่างโอ้ แรงมากค่ะท่านผู้ชมคือโกรธเราหรือเปล่านะคะ ใช้งานได้นะคะ damage แบบหนักหน่วงมาก อันนี้เอาไว้ปรับเบาะสูงต่ำนะคะท่านผู้ชม นี่ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะมาเดี๋ยวให้คุณแม่นะคะ เข้ามาเพื่อที่จะให้ดูแผงควบคุมข้างขวาของฝั่งคนขับนะคะ จะประกอบไปด้วย ปุ่มเปิดปิดนะคะ ประตูบานเลื่อนแบบไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็เป็นปุ่ม PSD Power นะคะ เป็นสวิตช์เปิดปิดประตูบานเลื่อนแบบไฟฟ้านะคะท่านผู้ชม ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวเลื่อนเพื่อปรับแสงมาตรวัดหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ นี่นะจ๊ะอันนี้จะเป็นแสง original ของมาตรวัดนะคะท่านผู้ชมมันก็จะประมาณนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าแก้มเนี่ยเลื่อนปุ่มลงนะคะนี่แสงมันจะหรี่ลงอย่างชัดเจนเลยนะคะ นี่เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะคะ จะประมาณนี้เนาะมาเดี๋ยวส่วนถัดไปนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในข้างหน้ากันดีกว่าค่ะ มาดู part พวงมาลัยกันดีกว่านะคะ พวงมาลัยของ Hyundai H-1 DELUXE คันนี้นะคะ เดิมแท้โรงงานค่ะ สภาพดีมากๆนะคะ เป็นวัสดุแบบหนังนุ่มนะคะ ท่านผู้ชมบอกเลยรับกับอุ้งมือสะดวกสบายมากๆนะคะ รอยเย็บไม่มีตำหนิเลยนะคะ สภาพดีไม่มีถลอกค่ะ ส่วนตัวหน้าพวงมาลัยนี้นะคะน้องหน้าของมันเลยเนี่ยจะเป็นระบบ multi function นะคะท่านผู้ชมฝั่งซ้ายเอาไว้ควบคุมหน้าจอดิจิตอลตรงนี้นะคะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็โหมดว่าจะเป็นโหมดวิทยุหรือโหมด HDMI ได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เปิดปิดเสียงนะคะ mute ส่วนฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นตัวระบบ Cruise Control แล้วก็รับสายวางสายนะคะ เนื่องจากว่าหน้าจอ wide screen นี้เป็นระบบ USB และ Bluetooth นะคะท่านผู้ชมตอบโจทย์มากนักธุรกิจก็สามารถใช้ได้นะคะ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ แก้มขอบอกเลยว่าสภาพหน้าปัดเนี่ยดีและสวยงามมากๆนะคะ เลขไมล์เนี่ยวิ่งเพียงแค่ 126,065 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับรถปี 2019 วิ่งน้อยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลรักษาและสภาพการจอดของน้องเนี่ยแดดไม่เลียแน่นอนนะคะ สภาพดีไม่มีโทรมจ้ะแผงคอนโซลด้านหน้านี้นะคะ เป็นวัสดุพลาสติกสภาพดีสีดำนะคะท่านผู้ชมไม่มีรอยขีดข่วนของสัตว์เลี้ยงไม่มีคราบกาวเหลืองไม่มีคราบสติกเกอร์นะคะ ตรงกลางนี้นะคะ จะมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นรอยบุบลงไปเนาะเอาไว้เก็บแบบพวกสัมภาระจุกจิกนะคะท่านผู้ชม ส่วนฝั่งนู้นนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวสลัก SRS Airbag นะคะท่านผู้ชมรถคันนี้เนี่ยมีถุงลมนิรภัย 2 จุดนะคะ จากที่แก้มสังเกตก็คือฝั่งที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ กับตรงแตรของคนขับนั่นเองนะจ๊ะเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ตรงแผงคอนโซลด้านหน้านี้ก็จะมีช่องเก็บของตรงกลางตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างค่ะท่านผู้ชม ซึ่งประกอบไปด้วยประกันภัยชั้น 1 โดยเจ้าของเดิมนะคะ ท่านผู้ชมก็จะได้รับไปเลยเต็มๆนะคะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นคู่มือของการใช้รถฮุนไดแล้วก็พวก book service ต่างๆ ของตัวฮุนไดนะคะ มีครบให้หมดเลยนะคะ ในแผงคอนโซล ช่องเก็บของด้านหน้านี้นะคะ ก็ได้ไปเลยแบบเต็มรูปแบบ full version นะจ๊ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูดีไซน์ของแผงคอนโซลด้านหน้ากันต่อนะคะท่านผู้ชม นี่จากตรงนี้นะคะจะเป็นตัวดีไซน์แบบเป็นพลาสติกนะคะ ขึ้นรูปสวยงามสภาพดีแข็งแรงทนทานค่ะ ตัวแอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวครีบแอร์หรือว่าช่องแอร์นะคะ ช่องลมต่างๆ ไม่มีอุดตันนะคะ เย็นฉ่ำทุกตัวเลยค่ะท่านผู้ชม และหน้าจอตรงกลางนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบแตกเล็กน้อยนะคะ เป็นหน้าจอข้างในนะคะ ที่มันแตกเนาะก็เป็นไปตามสภาพการใช้งานแต่ทุกอย่างคือใช้งานได้ตามปกตินะคะ กดได้หมดเลยนะ นี่สามารถแบบใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะสามารถเสียบ CD ได้ด้วย และตัวกล้องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันหรือว่ากล้องถอยหลังกล้องเดินหน้านะคะ ก็จะมาโชว์ที่หน้าจอนี้หมดเลยนะจ๊ะ ส่วนด้านล่างนี้นะคะ ตรงกลางเลยก็จะเป็นตัวแผงควบคุมตัว ปรับอุณหภูมิแอร์ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นตัวโชว์อุณหภูมิแบบดิจิตอลนะคะ ปุ่มต่างๆใช้งานได้หมด และก็มีไฟติดครบหมดเลยเด้อ ตรงกลางนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะคะ และล่างลงมาตรงคอนโซลนี้ค่ะ คอนโซลคือใหญ่มากนะคะท่านผู้ชม เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้สภาพดีนะคะ เดิมแท้โรงงานค่ะ ไม่มีการถลอกเลยนะคะ และรอยเย็บเนี่ยไม่มีเป็นขุยเลยค่ะท่านผู้ชมเป็นหนังสภาพดีเลยนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะมีตัวเสียบ USB 2 จุดนะคะ แล้วก็ตัวเสียบ HDMI นั่นเองค่ะ ตรงล่างนี้นะคะจะเป็นตัวช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ช่องรับกระแสไฟฟ้านะคะ และก็จะมีอีกจุดหนึ่งข้างล่างนะคะ จุดข้างล่างเนี่ยจะเป็นตัวช่องวางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็มีตัวรับกระแสไฟฟ้าอีกจุดหนึ่งด้วยนะคะ ตอบโจทย์มากนะคะ สะดวกสบายมีโทรศัพท์ 2-3 เครื่องใช้งานได้สบายๆแบตหมดไร้กังวลค่ะ เดี๋ยวถัดมานะคะ ให้คุณแม่นะคะแพลนกล้องมาที่ด้านบนของฝั่งข้างหน้าบ้างนะคะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เลยจากแผง แผงบังแดดนะคะของคนขับใช้งานได้ตามปกตินะคะ พร้อมกับไฟหน้ากระจกนะคะท่านผู้ชมนี่สไลด์ก็ลื่นๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะมาตรงกลางดีนะคะ ไฟอ่านแผนที่ติดครบหมดเลยนะคะ พร้อมกับ ช่องเก็บแว่นนะคะ บอกเลยว่าแดดร้อนเอาอยู่ค่ะ มีแว่นกันแดดพอเนาะหมายถึงคนใช้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวแอร์แบ็กนะคะ เป็นสติกเกอร์การใช้งานต่างๆเนาะนี่ฝั่งคนนั่งนะคะ ก็เช่นกันค่ะ บานเลื่อนสะดวกสบายพร้อมไฟค่ะ และตัวรอยบุบที่รับกับวัสดุตัวแผงบังแดดนะคะ สภาพดีมากนะคะ ตัวเพดานเนี่ยจะเป็นสีครีมนะคะท่านผู้ชมสวยงามมากๆเลยนะจ๊ะตัวเพดานเนี่ยไม่มีรอยซึมนะคะ สภาพดีมากเป็นเพดานที่สีครีมสดสวยมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ และตัวสภาพเบาะค่ะ นี่เลยนะจ๊ะเบาะทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งรวมไปถึงเบาะ 11 ที่นั่งที่เหลือด้วยนะคะ เป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะ ตึงๆ สวยๆ สภาพดีไม่มีหย่อนไม่มีแตกลายงารอยเย็บสวยงามมากค่ะ และนี่นะจ๊ะ ตรงที่นั่งตรงกลางของรถตู้เนี่ยก็จะมีช่องวางแก้วน้ำนะคะ2ช่องพร้อมกับช่องวางของใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่ามีคนนั่งนะคะ เราก็สามารถที่จะ พับขึ้นมาได้นะคะ น่าจะกดตรงนี้เนาะแล้วก็พับมันขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นที่นั่งตัวที่3นะคะของตัวเบาะหน้าเนาะ และฝั่งคนขับค่ะก็ จะมีตัว <coughs> ที่พักแขนนะคะ ให้พร้อมเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆจริงๆนะคะ กับรถคันนี้เนาะฟังก์ชันเนี่ยตอบโจทย์มากกับรถตู้สาย luxury นะคะเดี๋ยวถัดมาแก้มพาไปดูเบาะหลังกันดีกว่า แล้วก็ฟังก์ชันของเพดานด้านบนของด้านหลังค่ะ ใช่ค่ะ มาดูประตูหลังกันดีกว่านะคะ แล้วก็พวกภายในด้านหลังด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ทางขึ้นนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมา test ประตูไฟฟ้ากันดีกว่านะคะ ประตูไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ก็สามารถเปิดปิดได้เลยนะคะ จะเป็นแบบเปิดปิดด้วยตัวเองก็ได้ หรือว่าจะใช้ปุ่มข้างหน้าที่แก้มได้ present ไปก็ได้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแก้มขออนุญาตมันนั่งตรงกลางนิดนึงนะจ๊ะนี่นะจ๊ะนี่จะเป็นสภาพเบื้องต้นของภายในฝั่งด้านหลังนะคะ ก็จะกว้างพอสมควรเป็นเบาะ 11 ที่นั่งนะคะ รวมที่นั่งด้านหน้าแล้วนะ สะดวกสบายมากๆนะคะ ตัวเบาะเนี่ยก็บอกเลยว่านิ่มฟูสภาพดีเหมือนไม่ได้ใช้เลยนะคะท่านผู้ชม และตัวพวกแผงประตูด้านข้างเนี่ยก็จะมีพวกช่องวางแก้วน้ำต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นลำโพงนะคะ ตอบโจทย์มากๆกับคนที่นั่งด้านหลังนะคะ มีขวดน้ำอยากฟังเพลงได้หมดเลยนะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวเพดานด้านบนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแอร์หลัง 6 ตัวนะคะท่านผู้ชม ส่วนปุ่ม control นะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางของตัวเพดานรถนะคะท่านผู้ชมก็ปรับตัวทิศทางการเปิดช่องลมแอร์แล้วก็ตัวแรงลมแอร์ได้เลยนะคะท่านผู้ชม และใน ห้องผู้โดยสารข้างหลังนี้นะคะ ก็จะมีไฟห้องผู้โดยสาร 2 จุดนะคะว่าประกอบไปด้วยแถวที่ 2 แล้วก็เป็นแถวสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือแถวที่ 4 นั่นเอง แต่ว่ามันจะติดแค่ตัวท้ายนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยซ่อมให้นะคะกับตัวนี้เนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยติดนะคะท่านผู้ชมมันอาจจะมี ความขัดข้องนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวถัดมานะคะ แก้มจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาดูตัวจอ wide screen LCD ของตัว Hyundai นะคะท่านผู้ชม เปิดแบบระบบไฟฟ้านะคะ เราแค่เปิดปุ่มที่มันเป็น Open นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ค่อยๆรอมานะคะ ก็จะเป็นหน้าจอ Hyundai ขึ้นมาเลยนะคะ เป็นจอกว้างขนาด 13.3 นิ้วนะคะ ชัดเจนไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ดูได้สะดวกสบายมากๆค่ะ และเบาะทุกอย่างนะคะ สภาพดีมากนะคะ ทางเดินอะไรก็สะดวกไปหมดเลยนะคะ กว้างขวางพอสมควรเลย และตรง legroom ของแถวที่ 3 และแถวที่ 4 นะคะ ก็จะมีตัวฮีเตอร์ให้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่า Hyundai เป็นแบรนด์ของเกาหลีนะคะ ก็จะต้องรับมือกับสภาพอากาศหนาวเนาะแต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการใช้เราก็ปิดได้นะคะ ก็เป็นการแจ้งนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเราอยากไปเที่ยวหน้าหนาวแล้วแบบใครหนาวเท้านะคะ ก็เปิดฮีเตอร์ตัวข้างล่างได้นะจ๊ะท่านผู้ชม และตัวเบาะหลังของที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้ากับเบาะหลังของคนขับนะคะ ก็จะมีช่องใส่เอกสารนะคะลายตาข่ายเนาะสะดวกสบายมากๆค่ะท่านผู้ชมและสภาพดีมากนะคะ เป็นสีครีมแบบมีความสว่างนะคะ มีความ brighten นะคะ ไม่มืดมนนะคะท่านผู้ชมสภาพดีมากไปเดี๋ยวไปดูส่วนสุดท้ายกันดีกว่านะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะ มาดูตัวเครื่องยนต์กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวความสะอาดและสภาพนะคะ ร้านเราทำความสะอาดเองฉีดเองคลีนเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการเอาใจใส่และคุณภาพเนี่ยให้ 100 เต็ม 10 ไปเลยค่ะท่านผู้ชม พวกเครื่องยนต์นะคะไส้ในมอเตอร์อุปกรณ์ใส่ของเหลวนะคะ ครบหมดเลยนะคะ ฝาครอบเครื่องไม่มีตำหนิเลยนะคะทำความสะอาดให้หมดแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะคะเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์เพราะฉะนั้นขับถึกขับทนแน่นอนกับรถคันใหญ่และประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ กับรถแวนคันนี้เนาะน็อตของฝากระโปรงนะคะ จะมีขยับบางๆจากการเคลมโดยประกันภัยชั้นหนึ่งของเจ้าของเดิมนะคะ เนื่องจากว่ารถคันนี้นะคะ มีรอยสะเก็ดหินเล็กๆ น้อยๆ จากการใช้งานเนาะก็เป็นการแบบเก็บแต้มเล็กๆ น้อยๆ นั่นเองนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน ไม่มีรอยบอบช้ำแน่นอนนะคะ นี่เลยจ้ะก็มาดูตรงแก้มกันเลยนะคะน็อตแก้มไม่มีขยับนะคะ ขยับแค่ตรงฝาเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมมาตรงคานนะคะเนี่ยน็อตคานคือเดิมๆเลยนะคะ สภาพดีสวยงามมากๆเลยนะคะนี่พวกวัสดุหุ้มต่างๆนะคะ เดิมๆแท้ๆเลยค่ะช็อค QC ยังติดอยู่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นน็อตแก้มของอีกฝั่งแล้วนะจ๊ะและมาตรงแก้มขวากันบ้างค่ะนี่เดิมๆไม่ขยับเลยนะคะ ตอกเลข 8 ลึกๆ 2 ฝั่งเลยนะคะ เป็นเลข 8 หมดเลยนี่ตรงนี้นะคะจะมีขยับบางๆนิดๆนะคะ จากที่แก้มพูดไปเนาะมาข้างบนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของพวกเส้นยางนะคะ แล้วก็ตัว วัสดุโครงสร้างของฝากระโปรงนะคะท่านผู้ชมไม่มีบุบไม่มียุบสีไม่ลอกนะคะ ไม่แตกเลยสภาพสวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวถัดมานะคะ แก้มก็จะสตาร์ทรถนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูการเคลื่อนไหวของตัวเครื่องยนต์นะคะ ว่าเป็นอย่างไรและได้ฟังเสียงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวภาพรวมของ Hyundai H-1 DELUXE ปี 2019 นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสภาพคุ้มค่าไหมก็สามารถคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะท่านผู้ชมมาในส่วนสุดท้ายของคลิปเรากันแล้วนะคะ เดี๋ยวแก้มจะพูดในเรื่องของราคาเงื่อนไขการซื้อขายพิกัดสถานที่แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะท่านผู้ชม รถคันนี้นะคะ แก้มขอทวนราคาอีกครั้งว่าเราตั้งไว้เพียงแค่ 968,000 บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเป็นราคาที่ซื้อแล้วจบไม่มีจุกจิกใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะท่านผู้ชมและเรามีบริการหลังการขายได้ตลอดนะคะ ว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรสามารถติดต่อคนขายได้ทุกช่วงเวลาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนเงื่อนไขการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะชำระด้วยเงินสดเงินโอนก็ได้หรือว่าจะผ่อนก็ได้นะคะจะไฟแนนซ์ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณภาพเครดิตลูกค้าก็จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทางธนาคารนะคะ และในส่วนของพิกัดสถานที่ค่ะหากใครเนี่ยสนใจอยากจะมา test drive อยากจะมาดูสภาพเต็มๆ หรืออยากจะมาคุยกับคนขายโดยตรงนะคะ มาได้เลยนะคะพิกัดแก้มแปะไว้ด้านซ้ายนี้แล้วนะคะ ชื่อร้านคุณรุ่งรถสวยมีนบุรีอยู่ตรงมีนบุรีนั่นเองนะคะ หรือหากใครนะคะมาไม่ถูกนะคะ พิมพ์ Google Map เลยก็ได้นะคะ ว่าคุณรุ่งรถสวยมีนบุรีนะคะ ก็หมุดของ Google Map ก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาถึงที่หมายที่น้องคุณใดอยู่เลยเนาะและในช่องทางการติดต่อนะคะ นอกจากเบอร์หัวซ้ายบนที่แก้มแปะไว้ตลอดทั้งคลิปแล้ว สามารถติดต่ออีก 2 เบอร์ด้านล่างนี้ได้นะคะ แก้มก็แปะไว้ให้แบบเต็มรูปแบบเลยเนาะ full version กันไปเลย หรือว่าทางโซเชียลแพลตฟอร์มนะคะท่านผู้ชมนี่มาได้เลยนะคะ 3 ช่องทางนี้ทักมาได้เลยค่ะ ID Line Facebook แล้วก็ TikTok นะคะท่านผู้ชม และในส่วนของการเปิดบริการนะคะ ร้านเราเนี่ยเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 2 ทุ่มนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เช่นเดิมนะคะ เราเนี่ยยืดหยุ่นในเรื่องของเวลามากๆ ถ้าเกิดว่าอยากจะมาดูรถก่อน 11 โมงหรือหลัง 2 ทุ่มสามารถโทรมานัดเวลากันก่อนได้นะคะ เนื่องจากเราเป็นธุรกิจเล็ก ๆ ที่ทำกันเองเนาะ บอกเลยว่าไม่มีจกแน่นอนค่ะ ไม่มีหลอกลวงด้วยเนาะ และสุดท้ายนี้แล้วจริงๆนะคะ ดูมาถึงจุดนี้แล้วแก้มขอฝากท่านผู้ชม ติดตามนะคะ Channel YouTube ของเราเพื่อไม่เป็นการพลาดสินค้ารถดีๆคันถัดไปที่อยากจะมานำเสนอท่านผู้ชมนะคะ หรือหากใครเคยพลาดสินค้าที่ตัวเองสนใจแล้ว สามารถกดกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามได้นะคะ เพื่อไม่เป็นการพลาดสินค้าคันถัดไปที่เผื่อจะไปโดนใจใครสักคนนะคะท่านผู้ชมค่ะรถคันต่อไปจะเป็นคันไหนต้องรอนะคะ แก้มขอลาไปก่อนกับน้อง Hyundai H-1 2.5 DELUXE ปี 2019 ค่ะ บ๊ายบาย